สวัสดีค่ะ พวกเรา
BNK48 ค่ะ
อย่าลืมติดตามพรีวิวของหนังเรื่อง Let's Go Jets จากช่อง Channel JUSTดูIT นะคะ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยตกหลุมรักฮิโรเสะ ซึสึ สาวน้อยฝีมือการแสดงไม่ธรรมดา ผู้เคยทำให้ใครหลายคนใจอ่อนมาแล้วใน Our Little Sister
ปีนี้เตรียมเคลียร์พื้นที่หัวใจของคุณเพิ่มขึ้นอีกหน่อย เพราะคุณกำลังจะตกหลุมรักเธอคนนี้มากขึ้นกว่าเดิมใน Let's Go Jets เชียร์เกิร์ล เชียร์เธอ หนังสุดน่ารักและเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจแห่งปี ที่สร้างจากเรื่องจริงของสาวน้อยม.ปลาย 24 ชีวิต ที่ไม่ว่าจะดุ จะเด๋อ จะอ้วน จะเนิร์ด หรือจะเผลอใจไปแอบชอบใครแล้วไม่เคยบอกก็ตาม พวกเธอทุกคนต่างก็มีความฝัน และนี่อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิต ที่จะฝันให้สุดไปกับเพื่อนๆ กับเป้าหมายในการเป็นแชมป์เชียร์แดนซ์ที่อเมริกา
私らアメリカで優勝します。
เรื่องราวความสนุกเกิดขึ้นเมื่อสาวน้อยช่างฝันอย่างโทโมนากะฮิคาริ ตัดสินใจสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายประจำจังหวัดฟุกุอิ เพื่อให้ได้อยู่ใกล้กับโคสุเกะ เพื่อนหนุ่มที่เธอแอบปิ๊ง และด้วยความที่รู้มาว่าโคสุเกะชอบผู้หญิงที่มุ่งมั่นและรักกีฬา เธอจึงตัดสินใจสมัครเข้าชมรมเชียร์เพื่อหวังจะทำให้หนุ่มปลื้ม โดยไม่รู้เลยว่า ชมรมนี้เขาห้ามมีแฟน แถมไม่รู้เลยว่าจะต้องเจอกับโค้ชโหดอย่างเจ๊นรก ที่มากด้วยความเฮี้ยบจนรุ่นพี่ในชมรมต้องถอนตัวกันหมด ชมรมเชียร์จึงเหลือแค่พลังของน้องใหม่ สาวๆ 24 คน ที่ต่างคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่เอาไหน แต่ใครจะไปรู้ว่าด้วยพลังของความมุ่งมั่น จะนำพาชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ มาสู่พวกเธอทุกคน
หากคุณเคยตกหลุมรักให้กับหนังเชียร์ขึ้นหิ้งของฮอลลีวูดอย่าง Bring It On ที่เปี่ยมไปด้วยความฮอตมาแล้ว ก็เตรียมกด love ให้กับความคาวาอี้ของ Let's Go Jets ที่นอกจากจะมีฮิโรเซะซึสึมานำทีมความสนุกแล้ว หนังยังมาพร้อมกับทัพนักแสดงวัยรุ่นพุ่งแรง ที่มาพร้อมกับลีลาความน่ารักกวนโอ๊ยในแบบที่คาดไม่ถึงอีกเพียบ ตั้งแต่อายามินาคาโจ วีวิโอเลตเวอร์ชันญี่ปุ่นที่มารับบทเป็นหัวหน้าทีมเจสผู้ลงทุนฝึกซ้อมเต้นเชียร์กว่าครึ่งปีเพื่อความสมจริง ยูกิอามามิ นักแสดงดีงามระดับออสการ์ของญี่ปุ่น ที่ไม่ได้มีดีแค่ลุคสวยดุ แต่เธอคนนี้จะทำให้คุณน้ำตาไหลไม่รู้ตัวอีกด้วย และสำหรับสาวๆก็เตรียมกรี๊ดสลบกับแม็กเคนยู นักแสดงหนุ่มดาวรุ่งแห่งปีของญี่ปุ่น ผู้มาพร้อมกับรอยยิ้มพิชิตใจ
การันตีความสนุกน่ารัก ที่พิชิตใจคอหนังทั่วญี่ปุ่นมาแล้ว ในระดับความแรงสูง เพราะนอกจากหนังแล้ว Let's Go Jets ยังถูกดัดแปลงเอาไปทำเป็นมังงะ และทีวีซีรีส์ต่อเรียบร้อยแล้ว
มาร่วมให้กำลังใจเหล่าสาวน้อยผู้มุ่งมั่นบนเส้นทางแห่งมิตรภาพ รอยยิ้มและหยดน้ำตาได้ใน Let's Go Jets เชียร์ Girl เชียร์เธอ 15 มิถุนายนนี้ เชียร์ลั่นให้ดังสนั่นในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับ ว่าหนังเรื่องไหนเคยทำให้แรงบันดาลใจของคุณพุ่งพล่านมากที่สุด
สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กันรัวๆด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราให้กดที่ปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เมื่อคลิปใหม่ของเราออกมา คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทันที และติดตามพวกเราได้ที่ VOOV Facebook และ YouTube
จดอ
จดอ JUST do it
Just do it พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ
พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ
ส่วนดูภาษาไทยครับ
ส่วนดูภาษาไทยครับ